เปิดฮาคิหลังหลังโรงพยาบาลได้ได้น้อง เฮ้ยเดี๋ยววิชั่นวิชั่นวิชั่นขับขับไปข้างหน้าดิวิชั่นขับไปข้างหน้าก่อนวิชั่น
ได้เปรียบคือหนึ่งมีรถมึงมีฮอ
เฮ้ยวิชั่นเหม่อปะเนี่ย
รถได้
เฮ้ย วิชั่น เฮ้ย เอ็ม เจ เอ็ม เจ อย่าเหม่อดิ
กูนะมึงฟังเงียบทุกคนมึงไม่จำเป็น
เอ้าแล้ว
แค่ยืนรอหมอใกล้ครบตำรวจใกล้ครบค่อยเล่นก็ได้
เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันแหลมอะไรอะมาสั่งสั่งอะไรแทนผมเนี่ย
จำเป็นต้องมึงต้องลงไปไฟเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมันสั่งอะไรสั่งอะไรแทนผมอะผมเป็นคนสั่งอะน่ะ
แหลมยืนเลยแค่
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวโดนกูเดี๋ยวโดนกูลื้อเดี๋ยว เฮ้ยกบสี่กบสี่ถอยถอยถอยไปข้างหลังหน่อยน้องถอยไปข้างหลังหน่อยกบสี่ ไอ้จิ๊บจิ๊บขึ้นหน้าไปจิ๊บเดี๋ยวลงไปกระทืบมันทีเดียวแต่มีหมอตำรวจอยู่ดิแม่งยากว่ะเนี่ย อะไรผมสั่งคนอยู่ สั่งแก๊งกระทืบคนเนี่ยกระทืบโอโม่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมกระทืบนะน้องเดี๋ยว เอ็ม เจ น้องเดี๋ยวขึ้นขึ้นหน้าหน่อยเอ้ยกบสี่กบสี่ถอยไปดิเอออย่าเข้ามาใกล้พี่น้องเฮ้ยเทล่าขับไปไกลดิ เออไปดิน้อง เฮ้ยคันน้ำเงินอะคันน้ำเงินขยับมาหน่อยคันน้ำเงินอะ ขยับมาหน่อยน้อง เออสวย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  ไปไปขับขึ้นไปขึ้นไปใส่ใส่ใส่มันดิน้องใส่มันดิใส่มันดิ กระทืบมาเลยกระทืบมาเลยเอาแม่งเลยเดี๋ยวเอาแม่งเลย เฮ้ย เอ็ม เจ ขยับหน่อยน้องเพื่อนจะกระทืบแล้วรออะไรเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยไปกระทืบเร็วไอ้เนิร์ด โอ้ไอ้นี่เหม่อ เฮ้ยเดี๋ยวรอรอหนึ่งเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาถอยมาถอยมาก่อนเออสวยสวยสวยถอยมาถอยมาเพื่อนเพื่อนเหม่อเพื่อนเหม่อถอยมาก่อนน้อง สวยสวยเล่นโซนนี้ไว้เล่นโซนนี้ไว้ไอเอ็มเจเหม่อน้อง รอรอ เอ็มเจเหม่อน้องรอนะรอก่อน เฮ้ยคันเหลืองมานี่ถอยมาถอยมานี่ ถอยมานี่เพื่อนจะตีอยู่แถวนี้ เออเออเออขยับมาขยับมาเออสวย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 เอ้ยเอ็มเจมาแล้วน้องเดี๋ยวเต็มใส่เต็มใส่เต็มใส่เลยน้องเต็มใส่เลยเต็มใส่เลย โอโมไม่ไหวเฮียแม่งไม่ไหวแล้วน้องเดี๋ยวเต็มกระทืบแม่งเลยเนี่ยหลังสอนอเนี่ย สวยสวยสวยเอ้ยใครใครมีปืนหันหันหันหลังรถให้มันดิ หันหลังรถให้มันเดี๋ยวเต็มกระทืบมาเลยใครมีปืนอ่ะหันแบบรถจี๊ปอ่ะเฮ้ยรถกบสี่ขยับไปดิทำไรเนี่ยอย่าไป เอาลงไหมอ่ะ อ๋อเอาสลับคนขับโอเคน้องโอเค ไปไปขยับไปน้องขยับไปเออสวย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 อย่าช้าน้องเดี๋ยวเต็มกระทืบมาเลย ต้องรอให้ห่างสายตาจากตำรวจก่อนน้องใจเย็นเจนเราสู้มันไหวน้อง อันนี้ผมมาซ้อมครับผมมาซ้อมสถานการณ์จริงครับผมตีกับเอเลสเนี่ยผมมาซ้อมสถานการณ์นะครับคุณดู เดี๋ยวเตรียมกระทืบมาเลยน้องเดี๋ยวเตรียมปิดฉากมาเลยอุ้มล็อตนี้แล้วน่าจะจบก่อน เฮ้ยแต่อย่าลืมอย่าลืมนะไว้น้องอย่าลืม เฮ้ยคันน้ำเงินขยับมาดิมาใกล้พี่นี่ เออจอดจอดตรงนั้นก็ได้น้องไม่ต้องขยับมา เฮ้ยกบสี่มานี่กบสี่เออขยับมา มาใกล้เร็วมาใกล้กันมาเล่นกรุ๊ปกันไว้น้องเดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวเวลาลงเดี๋ยวแยกกันมันเยอะ ขยับมานี่เออเออสวยสวยสวยไปเล่นใกล้ใกล้วงกันไว้ ไหวน้องไหวเอ้ยหมอไปไกลดิหมอ เออรู้งานหน่อยน้อง เดี๋ยวกระทืบเสียเลย เฮ้ยแต่มันไม่ไหวจริงถ้าเราเอ้ยถ้าเอ้ย สวยสวยสวยน้อง ถ้าถ้ามาลงล่องน้ำงี้เรากระทืบกระทืบไม่ได้เลยน้องเดี๋ยวเราเตรียมกระทืบมาเลย นี่แต่มันมีฮอดิเอาไงดีวะ เย้ย เฮ้ยในวอลเงียบเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สั่งเองเราฟังพี่เราฟังพี่พอ เดี๋ยวพี่สั่งเองน้องมานึงเข้าวอลกัน เฮ้ยน้องเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมกระทืบมันเลยน้องเดี๋ยวเตรียมกระทืบมันเลยเดี๋ยวเตรียมกระทืบมัน ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวเตรียมฟังพี่นะเดี๋ยวพี่สั่งเอง เดี๋ยวพี่สั่งเอ้ยสวยสวยสวยลงไปเอามันดิลงไปเอาดิลงไปเอามันดิลงไปเอามัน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 สวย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 น้องสวยเตรียมกระทืบแม่งดิเตรียมกระทืบแม่งดิลงลงโซนเดียวกันนะน้อง โซนเดียวกันนะโซนโซนเดียวกันนะอย่าแยกนะน้องอย่าแยกอย่าแยกได้ขาด ถ้าแยกแล้วแพ้ไฟนะเว้ย โอ้โหเฮียตำรวจมามันมาทำไมวะ เฮียตำรวจมาเฮียเอ้ยเว้ย เสียดายว่ะ เฮ้ยฮัลโหล ซัมโตย ซัมโตย
ปล่อยซัมโต
ขึ้นขึ้นรถมาขึ้นรถมาซัมโตย
สวย
ขึ้นรถมาน้องเดี๋ยว พี่สั่งไฟเดี๋ยวเต็มลงไปเล่นนะ ขึ้นรถมาน้องขึ้นรถมา
อ่าครับพี่มึงอยู่นานหรือเปล่าไอ้สัตว์
อยู่นาน
ป่าป่าป่า
เฮ้ยน้อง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 เดี๋ยวหกหกศูนย์เดี๋ยวเต็มกระทืบมันนะน้องไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งมีตำรวจมาว่ะเล่นยากว่ะ เฮ้ยซัมโตยเดี๋ยวเตรียมเตรียมสั่งให้พี่หน่อยซัมโตย เตรียมเตรียมเตรียมสั่งให้พี่หน่อย
ยังไม่มีเคสเลยเขาก็มาไวเหลือเกินแม่ ซอง
เฮ้ยอะไรครับไปหาหมออะไรผมสั่งไฟอยู่เนี่ย ผมสั่งหกศูนย์จะตีเนี่ยจะอุ้มแล้วเนี่ย
คือตาเขยไอ้เหี้ย
อะด่าใครอะ
ยิงไว้ดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันหล่นดิมึงยิงมันดิ
มึงยิงมันดิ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 
อุ้ยรถหลุดรถ
ตีมันดิ
ตีมันดิตีมันดิ
ตีมันดิ
กูไม่ได้อยากได้รถมึงหรอก
อุ้ย
ไป
ทำคุยอะไรเหี้ยหัวแกงโง่
อะไรอะไร
โง่เหี้ยหัวแกงโง่
อะไร อะไร
โอ้โห
อะไรแล้วตายไหมล่ะแล้วตายไหมล่ะเออคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะแล้วตายไหมล่ะเฮียมาเชกระจอกเฮียมาดิเอามาเชมาดิให้สองเล่มเลยสัตว์
ไอ้สองเล่มพูดเลย
เออตีตีให้หมดแล้วกันเฮียกล่องกูมีห้าสิบตัวตีมาดิ
ตัวเตะ
เออตีมาดิตีมาดิไม่โดนไม่โดนไว้ไว้ตีเพื่อตัวเอง
อุ้ย เชี่ยเขาด่ากันแรงจัดพี่
ตำรวจอะมาทำที่อะไรเขาจะตีกัน
ตำรวจไม่ควรมาจริงป่ะตำรวจไม่ควรมาเนาะ
ก็ให้เขาอุ้มก่อนค่อยมา
เออ กูหลังหลังแหลมอีกอะ แม่งเอ้ยกูกูไม่ตั้งชื่อไม่ไม่เรียกชื่อหลังละต่อไปนี้กูเรียกชื่อเต็มมาหลังแหลม
แหลมหลังแหลม
กลับมามานี่
หลังแหลมอันเนี้ยตำรวจหลังแหลม
พุ่งกว่าเจ้าของ story แม่เหลือเชื่อจริง
วินเอาไงน้อง
โอ้น้องถอยถอยเลย วงแดงอีกแล้วเราเราไม่ได้ไม่ได้อุ้มแน่นอนเลยว่ะน้องถอยเลย ไม่ได้อุ้มแน่นอนนะน้อง ถอยเลยถอยเลย สั่งถอยเลยออกออกจากวงเลยน้อง อุ้ยใครยิงโก
ยิงกูมันจะยิงกู โอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
มันยิงผิดคนปะวะ
อันนี้ดูเสื้อวะ
ว้าย เดี๋ยวกูโดนด่าอีก
อยู่มุมหน้าน่ะไอเตอร์ปะ
มุมไหนวะพี่
ฝั่งนู้นนะฝั่งฝั่งทางเออทางหน้านู้นนะแดงๆวงแดงหน้าเราเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะได้มองเห็นฝั่งเข้ามาข้างในอะ ว่าตรงนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
จ๋า
บามานี่บามานี่บามานี่
คุมหมดคุมจ๋าคุณคุมหมดละ
เฮ้ย แดนนี่น้อง พี่พี่ฝ่ายจัดการหน่อยนะแดนนี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรไหนเฮีย ใครวะเฮีย ผมดูพี่แดนนี่
ไอ้เหี้ยดันนี่พีซี งงเลยยืนงงอะ
ผมดูพี่แดนนี่เมื่อกี้เนี่ย
แผนนี้น่าเล่นว่ะ แผนหนูท่อไอ้เหี้ยแม่งเท่นะเว้ย
น่าเล่นจริงป่ะพี่น่าเล่นจริงป่ะ
เล่นจริงครับ เอามึงเอาจะเอาฮอมุดไหมมึงจะเอาฮอฮุดมุดนะไอ้เหี้ยขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมาขนาดนี้นะนะเนี่ย
โอ้โห
แต่มันไปตีข้างบนแล้วป่ะไปตีข้างบนแล้วป่ะ
ขึ้นไปข้างบนเหรอไอ้รูเนี่ย
ใช่ใช่รูเนี้ยรูเยอะอะ love you so much so much very much
เดี๋ยวพี่เปิดบัวลอยแป๊บนึง
อืมอย่าเลยพี่ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีนะ
คุณโหมันเดินเดินทางเท้ากันเต็มเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมัน
ตบไปหนึ่งแล้วนะนี่โดนมันเกี่ยวไปหนึ่งแล้วนะนี่มันเดินตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะ
มันมันมันรับมันรับไอ้นี่แบบหรอ รับบริจาควิ่งไหมเนี่ยอันเนี้ย รวยเลยเนี่ย
โครงการพี่ตูน
ใช่ ไม่ใช่อันนี้
ไปแล้วไต่เข่าไปแล้ว
โอ้ดูดิ เฮียมึงวิ่งกันไกลจัดวิ่งจากโรงพยาบาลนะพี่
เออแล้วไม่ได้ไม่ได้ทางตรงไงประเด็นอะ อ้อมโลงเลยอะ
มาตีกันเพราะอะไรวะถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าผมไปใช่ปะเมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี่แหละ
อ่า เอาเป็นไง
ผมไป เขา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 บอกเขาตีกันเรื่องแบบขึ้นรถแล้วมันทำเสียงตึงใส่อะไรไม่รู้เท่าที่ผมได้ยินมานะ
ตรงนี้แต่ก่อนฮกซุนโดนกดโอโม่เคยไปถ่ายตังค์ไปกดเออมาล้านนึงอะไรอย่างเงี้ยกูเห็น
ใช่เหรอพี่ รู้ได้ไงอ่ะเป็นลุงข้างบ้านอีกอะ
ไอ้ก็มาก็มาตอนเย็นพี่มามาดูเขาซัดกันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกกูจำได้หมดนะมึงมาถ่ายตังค์กูล้านนึงกูช่วงมาใหม่อะไรเนี่ย
พี่หยอย ใช่เหรอพี่
เออพี่เสือกอยู่ว่าไงน้อง
โห ของจริงวะพี่
จริงของจริง
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไอ้หกศูนย์นี่จูนจูนรถไปสามคันแล้วนะจูนของโอโม่ไปสามคันแล้วนะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
รวยจัดอะไรไง
เหลืออีกเจ็ดกล่องเขาบอกอย่างเงี้ย
เอาดี
นำทัพโดยลิกเขาบอกอย่างงี้
เหลืออีกเจ็ดกล่องเลยเหรอ
กล่องจูนกูเหลือเยอะ ถามดิไปถามดิ
อุ้ยอุ้ยเขาเขาเขาวิ่งมาพี่ดูดิเขาเลาะมา
เชี่ยมาแล้วว่ะ
ดูดิ
เรื่องจัด
พี่ไหนพี่ ปิดปีปิดเอ้ยยิงไหมอ่ะไม่เกี่ยวหลบก่อน
โอ้
ผมไม่เกี่ยวพี่ ผมไม่เกี่ยว
โอ้โห แม่ง ยังเป็น
พี่พี่พี่ผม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 ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เลี้ยว
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยวพี่โอโบ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับพี่ผมไม่เกี่ยวครับพี่ผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ว้ายกับโดนกระทืบ
ถอยลงไปหน่อยถอยลงไปหน่อยถอยไปหน่อยเราไปเล่นที่แคบ ถอยลงไปหน่อย
กูมาแล้วดิแล้วกูมาแล้วดิ
เฮ้ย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 
มาดิโอโม
เฮ้ย
ไม่ตายวะเนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะคุณเธอฮะคุณคุณเธอคิดว่ารูปเกมเป็นไงฮะ
เล่นด้วยกัน
เออผมว่ารูปเกมตอนนี้น่าจะเป็นฝั่งของฮกซุนมานะครับตอนเนี้ยโอ้โหพอดูฮกซุนครับกลืนเข้าไปแล้วครับคุณคุณหย่อยครับ
โอ้ ผมว่าโอ้โหกลืนไปหนึ่ง
ไอ้โง่ไอ้สัตว์ โทษเนาะ
แต่ตรงป่าในตรงบ้านนี้ผมว่ามันเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าครับ
โอ้โห เล่นกันหนักจริงฮะโอ้โหดูดิเก็บทีละตัวครับกินทีละตัวครับโอ้โห
แพ็คไปฮะแพ็คแพ็คไปเรื่อยๆนะเนี่ย
เคี้ยวอ่ะเคี้ยวอ่ะ
ไอ้หิวฮะ
เคี้ยวทีละตัวอันนี้หิวครับ
โอ้ ดูเหมือนจะน้อยนะฮะเนี่ยคุณโอโม่เนี่ยเขาวิ่งมาเยอะแต่น่าจะเหมือนไม่ทันไม่ทันกรุ๊ปนะฮะน่าจะไฟอยู่ในบ้านนะเนี่ย
รออะไรครับ ใช่ครับกูไม่ทันครับกูไม่ทันนะเนี่ย แต่เราเข้าไปไม่ได้นะแต่เขาหาว่าเสือครับ
แค่นี้
แต่เขาจะบอกมาทำเฮียอะไรกูตีกันอยู่เดี๋ยวแต่มึงตีกันเดี๋ยวกูไปกูไปเล่นแบบนี้บ้างมึงเอาไหมนี่ครับเดี๋ยวเราโดนด่าอีก
จริงๆครับ
แต่ถ้าด่าผมผมสวนนะ สวนร้อยเลยนะเนี่ย
เนี่ยในชุบคุณว่าชุบได้ไหมผมว่านี่เขาเปลี่ยนมาใหม่นี่ชุบยากมากครับตอนนี้ ถือว่ายังนัวนัวตัวชุบอยู่นะถือว่ายังนัวตัวชุบอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ครับถือว่ายังนัวอยู่
ถือว่ายังไม่ปล่อยนะ
อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ฉลาดนะโอโมฉลาดนะเล่นยื้อเพื่อให้ตำรวจมานะเนี้ย ฉลาดนะแต่ตำรวจยังไม่มานะครับแต่มีฮออยู่ข้างบนนะดูดิ
โอ้ตอนตอนไม่ตีนี่ตำรวจมาแล้ว
โอมาแล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันอุ้มฮะอันนี้
มาแล้วครับชมพูมาเลยครับ
แม่เสียดายครับคุณหย่อย เสียดายจัดเลยครับ
แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ปลด limit นะครับที่ผมฟังมายังไม่อุ้มอุ้มไม่ได้นะครับใช่ครับเขาบอกว่าจะ
ใช่เหรอ จริงเหรอ
เลี้ยงไข่เลี้ยงไข่เพื่อจูนรถไปเรื่อยๆเขาบอกอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โหเหลืออีกกี่กล่องนะครับ
หกถึงเจ็ดนะครับที่ฟังแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกล่องกล่องจูนเพิ่มแล้วที่ผมเห็นมานะ
โอ้ ย โอ้โห เอาดี
ด้วยครับเขา
แต่แต่เรามีแต่เรามีตีกับฮกซุนวันไหนนะ เดือนหน้าปะ
คิวหน้าครับต้อง
จากต่อจากเอเลสไหมครับ
เอเลสนะนะผมว่าน่าจะ
งั้นเอางี้ไหมคุณผมไปเปิดเอเลสเอาเอาไหมวันนี้เลยไหม
คนไม่มานะครับวันนี้คนวันเรามี
กลัวอะไรครับเราเล่นกันเลยสองคน
ผมไม่กลัวครับแต่แต่ว่าคนอื่นเนี่ยฮะ
เล่นกันเลยสองคนลุงกระทืบมาเลยสองคนเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ห้างอย่างงี้
เอาไหมผมถามคำเดียวคุณเอาไหม
ใจไปเลยครับ เราน่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยรถ รถนำเข้าผี นำเข้าแบบผิดกฎหมายครับโดนเช็ค
อันนี้กลับโรงพยาบาลชัวร์เหมือนเดิม
นี่คือหนึ่งอันนี้คือครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ที่ผมตามมานี่คือครึ่งชั่วโมง จบ
อะไรนะ
ตรงนี้นะครึ่งชั่วโมงครับจากโรงพยาบาลนี่มาจบที่ตรงนี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมว่าเรามารับรับเปิดรับเปิดไฟไหมระหว่างฮกซุนกับไอ้นี่ไหม ฮกซุนฮกซุนกับอโมแบบว่าไฟหนึ่งครั้งก็คือรับเดิมพันเลยอะ
เนี่ยกูยังไม่เห็นมันไอ้นี่เลยนะ เห็นเท้าเท้าคืนอย่างเดียวนะ
อะไรนะ
เห็นเท้าคืนอย่างเดียวเลยนะ
อยู่นิ่งๆที่อะไรครับอ้าวผมมีไฟครับผมจะรันแก๊งไหมอะผมจะรันแก๊งครับไฟผมมาไหมเหรอผมไม่อยากให้แก๊งเปื่อยครับผมจะรันแก๊งอะ ผมจะใส่อะใส่ทุกกรณีอะตอนเนี้ย
มันหมายความว่ากูถามอะไรวะพี่
เฮ้ยหลังแหลมน้องเบาๆหน่อย น้องเจนน้องน้องเจน
ไอ้หนุ่มๆมามาทำอะไรแถวนี้เนี่ยหนุ่มฮะ
อะไรหลังแหลม
ว่าไงไอ้เต้าไอ้เต้าข้าวโพด
อะไรอะอ้าว ไปรู้ได้ไงอะ
ไอ้เต้าหัวข้าวโพด
หลังแหลมน้องใจเย็นเบาๆหน่อยน้อง
ไม่แหลมทู่
อ่อนเพื่อน
อะไร
ไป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 จูล็อกซี่ไปตรงจูล็อกซี่ก่อนไปเก็บก่อน
เมื่อแป๊บนึงนะพี่